เคยเป็นไหมคะเวลาที่ต้องนำเสนองานที่ประกอบไปด้วยตัวเลขจำนวนมากๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกหนักใจ และคุณอยากให้ผู้ฟังสนใจในการนำเสนอของคุณ และเข้าใจกราฟได้อย่างง่ายดาย ดิฉัน เอมฤดี จงทวีสถาพร วิทยากรประจำหลักสูตร Bring Data to Life through Storytelling จะมาแนะนำเทคนิคการเล่าเรื่องสะกดใจคนฟัง อาวุธสำคัญเพื่อสื่อสารให้โดนใจกลุ่มเป้าหมายค่ะ ในคอร์สนี้เราจะเน้นในการทำ Workshop เพื่อฝึกคิดฝึกออกแบบในการเล่าเรื่องที่ประกอบไปด้วยข้อมูล เราจะเข้าใจถึงกลุ่มของผู้ฟัง รวมไปถึงการเลือกสื่อที่เป็นกราฟต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งเราจะทำอย่างไรเพื่อให้สื่อของคุณเป็นที่จดจำแม้เห็นเพียงเสี้ยววินาที และสุดท้ายมาเรียนรู้การวางโครงสร้างการเล่าเรื่อง เพื่อดึงดูดใจผู้ฟังกันค่ะ มาเรียนรู้ไปกับเราที่ AIS Academy ค่ะ